สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น map map ขับรถที่ที่ ที่ร้ายแรงมากเลยครับเราตกไปแต่เมื่อไหร่เราตายเลยนะครับ ทุกคนผมแต่ผมขับรถไม่เป็น ขับรถไม่เป็นทุกคน ขับรถไม่เป็นทุกคน เกียร์มาไปเลยเอ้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 ยคือดูยางแตก ขับรถที่อันตรายอุ้ยเลี้ยวซ้ายอุ้ย ผมผมหัวโดนก็เลยตาย ถอยหลัง ถอยหลัง เบรกเบรกหลัง อืม ขับรถไม่เป็นทุกคน มันมีตอนมืดด้วยเกมนะผมว่า กัน เอาไปแกล้งคน พอเวลามีคนมาตกใจเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มตาย เออ ใช่ปะคน ไปจะถึง checkpoint ข้างหน้าอุ้ยอุ้ยเบาเบาเบาขึ้น ทำเป็นทำเป็นรถเราเสียตรงนี้ด้วย พอคนมาปุ๊บ อืม โอเค อุ้ยติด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  ไม่เหมือนคนนี้ขับรถคล่องนะ แล้วเรา โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นเวลาสิบห้านาที โอเคโอ้โอเคโอเคโอเค เราไม่ตีลังกาอยู่แล้ว โอเค ตรงตรงนั้นธงสีขาว ไปเลย ตรงนี้คือเนินอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วถอยหลังถอยหลัง เออเอ้ย ซ้ายซ้าย ช้ามากเราขึ้นไอ้แหลมๆตรงเนี้ย โอเค เราไม่น่าจะทำเป็นรถเสียหรอกเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ตายแล้วทุกคน รถเสียรถเสียจริงๆละ เกียร์หนึ่งเกียร์สาม ต่ออุ้ยอุ้ยลงลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นไปไป รถติดหลักรถติดหลักโอเคโอเคไปไปไปได้แล้วจะได้แล้ว อืม เอ้ย อืม โอเคโอเคเอาไหม รถติดหลักครับทุกคน อืมได้ใบดีกว่า เฮือ ตายใหม่ เดี๋ยวทุกคนดูนะ ไปเล่นแบบมือโปรละ เฮ้ยเขาบอกเฮ้ยคนนั้นไปเร็วจังจังเลย อืม ถอยหลังก่อนถอยหลัง รถติดหลัก รถติดหลัก ถอยถอย ถอยถอยถอย ถอยถอยโอเคโอเค โอเคแบบนี้เราชอบมากทุกคนแต่ว่าเราต้องซิกแซกเบ เหมือนเหมือนคนที่เขาโป โปอันนี้เลย ไป ไปเลย รถติดหลักรถติดหลัก ไปต่อเลยเร็ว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 อุ้ยอุ้ยจะเข้าโพง มันจะเข้าโพง โอเค มันจะมีธงอยู่ตรงนู้น แต่ว่าเราต้องไปให้ผ่านก่อน แต่ว่า อะไร เดี๋ยวลองแกล้งรถเสียตรงนี้ เข้าไปแล้วจะพิมพ์ว่าช่วยด้วยครับผมพิมพ์รถเสียเออ แต่ว่าเขาตาย โอเคฉันไม่ขึ้นเหมือนคนนั้นหรอกโอเค เฮ้ยมีรถติดหลักด้วยตรงนั้น ชิบชิบ ถึงเวลายากแล้ว นั่นไง ว่าแล้วต้องมีรถติดหลักเหมือนเรา ตรงนั้นอะท่อลมเสีย เห็นปะทุกคนข้างล่างอะ อือหืออือหืออือหือ แล้วก็ตาย โอเคโอเคอือหือ ไปได้ต่อต่ออยู่ ต่ออยู่ อุ้ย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 เอาอ้าวตายแล้ว รถติดลัก โอเคโอเคไปข้างหน้าเลยเดิน ไปข้างหน้า อันนี้มันคนเดิมหรือเปล่าคนที่ตกอ่ะเออ ใช่เดี๋ยวว่าโอเค รถติดหลักรถติดหลักเออ ไปข้างหน้าต่อถอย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  ถอยถอยถอย ถอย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 เกียร์ เกียร์ซ้ายเกียร์ซ้าย โอเคโอเค เดินหน้าต่อ อืม ถอยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนินสูงทุกคน เนินสูงมาก โอ้ย ขอโชคดี เราติดแม็กอยู่ตรงนี้ ขโมยขโมย โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเคใช้ทางนี้เลย ทางโอ้ย ว่าตอนนี้เรา เราเหมือนคนนั้นแล้วทุกคน โอเคตอนนี้เราแซงคนนั้นมาได้แล้ว ชิบโอเคโอเค ตอนนี้เราเริ่มคล่องแล้วรถรถรถ เส้นชัยเส้นชัย อือหือ นี่มีคนตามหลังเรามา ติดเราติดเราติดช่วยด้วย ช่วยด้วยอือ อือ ขโมยขโมย เอ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ย ไป อืมเกือบ เกือบเกือบ อือหือ อืม ต่อต่อต่อ ก็บอกยากขึ้น จริงดิ ตายแล้ว ขับไปคล่องขึ้นเออ อีกคนนี้คอยเอ้ยเอ้ย จากเช่นฉากที่ผมตกอีกปะ ชึบ โอเค ชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออไปทางนู้น ไอแบบซิ่งแหวนแหวนแหวน แหวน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 ไปไปไป ขึ้นขึ้นภูเขาขึ้นภูเขา ภูเขาลูกโปรด อร่อย